สวัสดีครับ กลุ่มเพื่อนๆมาริโอลมพลคนเล่นควันนะครับ วันนี้ตาลเองนะครับ ได้รับเกียรติมารีวิวอะตอม STNG นะครับ rda เป็นอะตอม MTL นะครับ ที่ Wotofo ผลิตขึ้นกับคุณ Uncle Stat คือเป็น ยูทูบเบอร์ที่เป็นรีวิวเวอร์บุหรี่ไฟฟ้าฝั่งรัสเซียเนาะออกแบบอะตอมตัวนี้ขึ้นมา Wotofo นะครับ เป็นอะตอม MTL จ๋าๆเลยนะจ๊ะ มาดูภายในแพ็กเกจกันมีอะไรบ้างกล่องก็ unbox เลยนะครับวันนี้ ยังไม่ได้แกะเลย ภายในกล่องมีตัว STNG MTL นะครับ คือตัวอะตอม 1 ตัวเนาะมี user manual มี sticker stand coil มี cross head screwdriver มีพวกไขควงอะไรต่างๆ แล้วก็มี ลวดฟิวนะครับโดคอฟิวแคปตันคอย 1 ตัว มี drip tip ต่างๆ Allen key cotton สำลีมี O-ring นะครับ เดี๋ยวมา unbox เลยก็รูปร่างกล่องนะครับ มีตัวสแกนบาร์โค้ด เช็คดูว่าแท้หรือปลอมนะสีดำนะครับนี่ ออกแบบโดยคุณ Uncle Stash นะครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลย ฉีกกันให้เห็นจะๆไปเลย นะจ๊ะ ก็จะเป็นรูปแบบแพ็กเกจเหมือนอะตอม ตัวอื่นของทาง Wotofo ที่ทำออกมาเนาะเหมือนพวกโปรไฟล์อะไรเงี้ย ข้างหน้าก็จะใสๆเห็นตัวอะตอมเลย ครอบมาเดี๋ยวมาดูข้างในกันมีอะไรบ้าง STNG MTL แกะยากนิดหนึ่งแน่นเฉยเลย แน่นเฉย อ้าวครับ ตัวพื้นก็จะยิง ปริ้นออกมาเนาะ เป็นนูนๆตัวอะตอมนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวมาดูข้างในทีหลังเนาะ ตัวตอมอย่างที่บอกครับ เป็นฟิล MTL จ๋าๆเลยเพราะมีรูลมอยู่รูเดียวไม่สามารถเล่น filling อื่นได้เลยนะครับ นี่ก็ยิง จัดว่ายิงมา คมนะครับแล้วก็ ลึกอยู่เหมือนกัน STNG นะจ๊ะ รูลมอยู่ด้านเดียว Wotofo ผลิตโดยใคร ออกแบบนะครับ ตัว drip tip นี่เป็น Delrin นะครับ สีดำ ตอนนี้เป็นสแตนเลสเนาะ ขั้วที่ใส่มาก็เป็นขั้วธรรมดาก่อนนะครับ ไม่ใช่ BF เนาะก็ยื่นในระดับหนึ่งนะครับ สามารถเล่นกับยิงสดได้เนาะ เดี๋ยวผมถอดดูห้องเครื่องกันเลย ขวางทางเจง เอ๊บ หน้าตาห้องเครื่องนะครับ ปั๊บ ก็รูลมเข้า ออก ช้อนใต้คอย ออกใต้คอยเลย เป็น feel แบบ feeling แบบ MTL เนาะ cap ไม่สามารถหมุนปรับรูลมอะไรได้นะครับ เพราะว่า รูลม สามารถหมุนปรับได้ แต่ว่ารูลมมันมีรูเดียว ก็จะหมุนแบบ บีบรูเนี้ยให้มันเล็กลงไปอีก หรือให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมา ขยายขึ้นมา นี่ขนาดรูลม drip tip เป็น Delrin 510เดี๋ยวมาดูภายในกล่องกันก่อนเนาะ ว่ามีอะไรมาบ้าง แกะข้างในกล่องมาก็จะมี user manual 1 ใบ นะจ๊ะ บอกวิธีการใส่ลวดอะไรต่างๆ วางลวดวิธีวางลวดใส่สำลีเนาะ นี่ไปหาดูกันได้นะครับ มีไขควง แฉกมา1ตัว มี หกเหลี่ยมมาให้นะครับ ไว้ขันเปลี่ยนขั้วเป็น BF สามารถเล่น BF ได้ นี่มี drip tip มาให้อีกตัวหนึ่งเผื่อใครไม่ชอบ feeling กลิ่นแบบที่มีให้เนาะ มีสปริง2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายคืออะไร pin BF มีน็อต2ตัว spare แล้วก็มี O-ring เนาะ ส่วนคอยที่ให้มานะจ๊ะ มี cotton ก็คือสำลีนะครับ มีคอย Dual Fuse Kapton นะครับ 30G 2 เส้นนะครับ พันรอบตัว 38G นะครับ 38 เกจเนาะ เป็นนิโครม 80 ขนาดอยู่ 2.5 ก็คือ แกน 2.5 เนาะ โอห์มก็อยู่ประมาณ 0.8 0.80 นะ ส่วนอีกตัวนึง เป็น single strand coil คือคอยเดียวอะ่ะ ลวดที่ 8G นะครับ นิโครม 80 โอห์มที่จะได้ก็อยู่ประมาณ 1.2 นะครับ 1.2 กลับไปที่อะตอมดีกว่า อะตอมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไขดูกัน ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาเลย เพราะว่าผมไม่ได้ค้นอุปกรณ์ผมเลยเนาะ ไขดู โอ้แน่นอยู่เหมือนกันแฮะ เป็นอะตอมที่วาง ลวดกับสำลีง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้สปริงที่ผมบอกว่าตอนแรกนะครับ ที่อยู่ในถุงที่แถมมาเนี่ย สปริง2ตัวเนี่ย ไว้ใช้สำหรับ spare กับฐานล็อกลวดตัวนี้ ตัวล็อกลวดตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นระบบสปริงแบบ loaded อ่ะ เนี่ยครับ เด้ง เห็นไหมครับ ซึ่งดีนะครับ ออกแบบมาดี เวลาจะขันก็กดลงมาแน่นๆหน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวน็อตมันหวานเนาะ เกลียวมันหวาน หน้าตาแบบ ดีไซน์แบบง่ายๆเลย ซึ่งตอบโจทย์คนเล่น MTL เนาะ บางที อยากได้กลิ่นอย่างเดียว แต่แบบไม่ต้องแบบ ลูกเล่นอะไรเยอะมากๆอ่ะ เปลี่ยนรูลมใส่รูลม ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาบิวลวดกันครับ เดี๋ยวเรามาบิวลวดกันเลยนะครับ ผมจะเลือกใช้ลวดที่เขาแถมมาให้เลยเนาะ เพราะว่ามันสะดวกดีนะครับ เวลาใครที่แบบซื้อไปแล้วอยากจะลองเลย จะเป็นลวดตัว Single Strand Coil นะครับ ก็คือเป็นลวดเส้นเดียวเนาะ ขนาด 28G นะครับ ก็เราก็จำไว้ก็ได้นะครับว่ามันเป็นลวดขนาดนี้ที่มันแถมเผื่อเวลาเราเล่นแล้วเราแบบประทับใจเราชอบ จะได้แบบหาซื้อลวดขนาดนี้มาใส่นะจ๊ะ ผมที่ได้อยู่ประมาณ 1.2 เดี๋ยวมาวางกันเลย อย่างที่บอกครับลวดมันเป็น สปริงโหลดเด็ด มันจะวางง่ายมากๆ เนี่ยครับ ดูให้ตรงกลางมันนะครับ ผมจะเป็นคนชอบ ความจริงแล้วผมจะเป็นคนชอบเล่น MTL แบบลวดแบบ ไม่ชิดเนาะ จะเป็นลวดแบบ ห่างๆหน่อย เพราะว่าผมรำคาญเวลา บิวเสร็จแล้วต้องมาเขี่ย จุด hotspot มัน ถ้าเราเล่นลวดกลางครับ จุด hotspot มันจะน้อย จะได้ไม่ต้องมาเขี่ยเยอะนะครับ ผมกด คือวางลวดง่ายมากอะ เสร็จละ เดี๋ยวจัดหน่อยให้มันได้ทรงหน่อยนะครับ ก็ระวังมันไปชนฐานรูลมข้างล่างเนาะ ที่มันช้อนขึ้นมานะครับให้มันอยู่เหนือหน่อยเหนือสักหน่อยหนึ่ง กำลังดีนะครับ จะดึงขึ้นนี่หน่อย ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้กล่องเบิร์นลวดกัน นะครับ เดี๋ยวเรามา burn ลวดกันเนาะ burn ลวด วันนี้ผมเลือกใช้กล่องตัว เว็บเปรโซเนาะ ตัวฟอสตัวอะไรนั่นนะ ซึ่งดีมากๆของตัวนี้ร้านอู้มีขายด้วยโคตรทนนะครับ ผมจะ burn ที่ไฟ 10 หน่อยๆนะครับ 16 16เขี่ยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขี่ยนิดนึง อุปกรณ์ไม่ลืมเตรียมนะครับ ด้นกันเลยสดๆเลย แรงไปนิดแอบแรงไปนิดเพราะว่าปรับไว้ที่โหมด โวลต์แบบ ยิงไฟแบบไฮเนาะ ลด วัตต์หน่อย ต่อนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวไปต่อที่ใส่สำลีนะครับ ตัดขาลวดใส่สำลีโอเค อย่างที่บอกไปครับวันนี้ผมจะใช้อุปกรณ์ของเขาทั้งหมดเนาะก็จะเป็นสำลีของ Wotofo นะครับ ให้อะไรมาก็ใช้ครับ สำลีที่เขาให้มานะครับหน้าตาก็จะ เป็นเส้นๆแบบนี้ แบ่งได้อยู่ประมาณ2เส้น นะจ๊ะ มันยาว แบ่งเป็น2เส้น ขอเวลาสักครู่นะครับ เพื่อความแมทชี่นะจ๊ะ ใช้กรรไกรของ Wotofo ด้วย ซึ่งตอน MTL นะครับ แน่นอนครับ มันดีมากๆเรื่องของกลิ่นนะครับแต่บางท่านก็ไม่ค่อยชอบ แต่ผมแนะนำอ่ะคือ มันต้องลองก่อนอ่ะบางทีอ่ะฟังคนอื่นบอกว่าเอ้ย MTL มันดีแต่กินอย่างเดียวไม่อร่อยมันไม่จริงครับ เพราะอะตอมหลักๆของผมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นอะตอม MTL เกือบทั้งหมดเนาะ พอเวลามันสูบได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วคือมันอิ่มตัวแล้วกับน้ำยาตัวอื่นแล้วหลายๆตัวแล้ว มันดันมาติดใจอะตอม ที่เป็น MTL เฉยเลย คืออยากได้กลิ่นอย่างเดียวกลิ่นถามว่าฉ่ำไหมก็ฉ่ำนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันไม่ split เหมือนอะตอมที่มันเป็น รูลมใหญ่ๆแล้วก็ตัวต่ำๆเนาะพวกนั้นอะเวลาเราใส่ลวด พวกฟิวแคปตันหรืออะไรเงี้ยมัน split ขึ้นมา split back ขึ้นมาดีดขึ้นมาใส่ปากแล้วเรารู้สึกว่าทำไมมันหวานมันอร่อยจัง แต่ MTL มันไม่นะครับเพราะว่า diff มันสูง นะจ๊ะ เพื่อให้ได้กลิ่นที่ดีแล้วก็ท่อรูลมนะครับมัน เล็กเนาะ แต่เรื่องกลิ่นนะครับ ใครที่ชอบแบบแยกมิติน้ำยาแยกกลิ่นน้ำยาเนี่ย ควรจะต้องมีไว้อะบอกไว้เลย ซึ่ง Wotofo ทำมาได้ดีมากหลายตัวนะ จริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่อินกับอะตอม MTL ด้วย คือรูปทรงมันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบ ใหม่ มีจุ้ยมีคอนจุ้ย control มีอะไรพวกนั้น แต่ก็อย่างที่บอกครับมันเป็น rda คือคุณก็ต้องดีไซน์มาง่ายๆอ่ะให้มันใช้งานง่าย เน้นไปทางห้องเครื่อง ซึ่งห้องเครื่องตัวนี้ที่ให้มา จากที่ดูตอนแรกครับ ลึกนะครับดูนี่ ลึก ถ้าเล่นสคองหรืออะไรต่างๆเนี่ยสายบีบเนี่ยสบายเลย มีพิน BF มาให้ด้วย แต่วันนี้ผม ถนัดเป็นหยดก่อนเนาะ เวลาน้อย เวลาผมน้อยนะครับ แต่ก็อยากจะทำให้ พี่ๆน้องๆให้ดูกัน โอ้เมื่อกี้ก็ลืมดูหน้าเลนตัวเองว่า เขี่ยสำลีไม่ติดอยู่ในกล่องนะครับ หน้าตา เวลาวางสำลีแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเล่นกับน้ำยา ของทางร้านโอนะครับเป็นตัวสตรอเบอรี่ นะครับ RY4 นะครับ MTL ครับเล่นเวลาเล่นกับ น้ำยาที่เป็น ผลไม้หรือขนมจ๋าๆผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่ทางสำหรับผมเนาะสำหรับตัวผมเองนะคนอื่นอาจจะชอบ ของผมมาชอบเล่นกับพวกที่มันมีกลิ่นยาสูบ เพราะว่า มันได้ feel การสูบแบบ เก่าๆอ่ะ น้ำสำลีดูดน้ำยาดีมาก อมดีมาก ทุกครั้งที่ผมใส่สำลีผมจะ ชอบปิดเครื่องไว้เนาะ เพราะบางทีไปหยิบบีบใส่ <laughs> ไหม้ยังไม่ทันได้เล่นเลยเริ่มมาก็ไหม้ละนะครับ ดูทิศทาง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปใส่แคปแล้วลองสูบดูกันนะครับ ครับ หลังจากที่เมื่อกี้ลองใส่ สำลีนะครับหยดน้ำยา burn ลวดไปเนี่ยผมจะ burn น้ำยาให้มันแบบ เดินเต็มๆดีๆก่อนเดี๋ยวเพิ่มวัตต์ซะหน่อย ยิงอยู่ประมาณ16 วัตต์นะครับ ก็พุ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวมาลองดูเวลาใส่แคปนะครับ หน้าตาจะเป็นเช่นไร นี่ครับรูลมเห็นไหมครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกรูลมมัน สามารถบิดให้มันรีดลงมาให้รูเล็กได้นะครับ แต่ผมจะลองจากรูใหญ่ไปก่อน น้ำยาคิดว่าน่าจะเดินดีละดูครับรูปทรงดีไซน์ผมว่าวางกับกล่องอะไรก็น่าจะสวยอะ ดูจาก ทรงแล้วนะ เดี๋ยวลอง feeling ดูครับ โอ้ smooth ดีมากๆนะครับ ฉ่ำมีความหวานนิดๆขึ้นมาที่ปลาย drip tip นะครับ อร่อยครับเพื่อนๆ อร่อยจัดว่าอร่อย เดี๋ยวลองดูเล็กๆลงมาดูนะครับ ว่ามันจะแน่นมากขนาดไหน อ่าฮะ ส่วนตัวผมมองว่า drip tip ที่แถมมาอีกตัวหนึ่งอะ น่าจะดีเหมือนกันนะ แต่ว่า ผมชอบทรงตัวเนี้ย ทรงคาบเนาะ ผมปรับรูลมให้มันเล็กๆนะครับ นี่ตรงนี้คือรูนะครับ รูลม เอาแบบจิ๋วๆเลย เฮ้ยดีว่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยว่ะ ดีมากๆอ่ะ คือกลิ่นแบบ smooth มากอ่ะ ลากได้มันๆเลย ถามว่าลากเพลินๆ ได้ไหมได้นะ แต่ดูน้ำยาด้วย มันแห้งก็ไหม้เหมือนกัน <laughs> ส่วนผมเล่นอ่ะ MTL ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับ นิโคตินที่ มีปริมาณสูงขึ้นมานิดนึง คือประมาณ 6 หรือ 9 อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเล่นประมาณนิก3บางคนนะครับ บางคนก็เล่นนิก3ก็รู้สึกอิ่มละ แต่ผมมันต้องประมาณ6ถึง9เนาะ เพราะว่าผมเป็นคนสูบบุหรี่จัด แต่ก็ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นทางเลือกในการเลิกบุหรี่ smooth มาก ไม่ผิดหวังอะบอกเลยอะ หน้าตาอาจจะดูแบบบ้านๆนะ แต่ว่าแบบมันเรียบมันคลาสสิกอะ คือแบบ ต้องมีอะครับ บอกเลยต้องมีครับ วางกับกล่องบีบนะครับ ก็น่าจะสวย เดี๋ยวผมเอากล่องบีบมาวางให้ดู วางกล่องบีบ ไปค้นกล่องบีบมา ปึ๊บ วางกับ แบ็คโค นะครับ เฮ้ยทุกคนแม่งเก๋ว่ะแต่ผมไม่ได้ ขันขั้วมันเนาะ มันก็จะลอยๆหน่อย เฮ้ยแต่ว่าเก๋ว่ะ ทุกคน เข้ากันว่ะ เดินถือแบบชิวๆอ่ะ สวยด้วย วางกับมอสแท่งก็สวย เดี๋ยวดูมอสแท่งแป๊บหนึ่งนะ มดแท่งผมมีแต่สีแบบ สีไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ แต่ว่าผมว่ามันก็ match นะทุกคน เนี่ย เฮ้ยคลาสสิกว่ะ พินแม่งเล่นได้ด้วย พินมาเล่นได้ด้วย คือมันยาวอ่ะ ดีไซน์ออกมาดีด้วยนะ เรียบแต่แบบกลิ่นโคตรดีอ่ะ ท่านใดแบบสนใจเนาะ ติดต่อไปเลย ร้านโอนะครับ หา เบลก็ได้ ตำลึงก็ได้ ฟิล์มก็ได้ หรือ อีโอก็ได้นะครับ มันเข้ามาใหม่ด้วย ล็อตเนี้ยเพิ่งเข้ามาใหม่ อยากให้มีไว้ใช้กันนะคนที่เล่นแบบ คนที่อยากจะลอง MTL อ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ กับการเริ่มต้นตัวเนี้ย ในราคาไม่กี่ร้อยครับ ไม่ถึงพันนะ โอเค โม้มามากละ ไปลองดูนะครับ ร้านโอ อย่างที่บอก ใช้กับ Store RY4 โคตรอร่อย ร้านโอเป็นร้านเดียวที่มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะครับ หลากหลายกลิ่นที่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะ เยอะมาก เยอะมากเป็นร้อยได้มั้งครับ ขอแคตตาล็อกดู ท่านใดสนใจ ก็ฝากไปนะครับ ฝาก ทักเข้าไปดู มีหลาย ๆ ตัวเข้ามาใหม่ แต่ตัวนี้ ติดอันดับนะ MTL ตอนนี้ก็ อยู่ในคอลเลกชันผมละหนึ่งตัว โอเคครับ สวัสดีครับ